สิพาพี่น้องมาเบิงข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งบ่ใครได้เว้าหรอกพี่น้องแต่ก็มีอยู่ที่ ไร่ของยายธรนะคะ พี่น้องคะเขานี่ก็เป็นข้าวยืดพม่า เคยได้ยินบ่พี่น้อง ข้าวยืดพม่าตอนนี้กำลังถอกออกรวงค่ะพี่น้องคะเห็นบ่นี่ก็คือเขาเขาจะเป็นข้าวเม็ดเล็กเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยแต่เวลาหุงออกมาพี่น้องเป็นข้าวเจ้าเด้อนี่เด้อเวลาหุงออกมาแล้วเขาจะยืดได้ สามถึงสี่เท่าเลยพุ่นนะพี่น้องคะเป็นตะเงืดเป็นตะอ่อนซ่อนอยู่เด้เขาแปลกเด้อค่ะเด้อก็จะรวงไม่ค่อยยาวรวงไม่ค่อยใหญ่เม็ดเขาจะน้อยๆสั้นๆนี่บ่แม่นเขาไก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อเขายืดพม่าเป็นข้าวเจ้านี่เม็ดซ้ำนี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่เวลาหุงนี่โว้ยยืดได้สามถึงสี่เท่าได้เป็นตะงึดคืออย่างนี้ยายธรเรียกว่าข้าวมหัศจรรย์ คือจังเขาบาดบาติกของประเทศอินเดียเนาะเห็นบ่หุงแล้วยืดสดโลดนะพี่น้องแต่อันนี้ก็ยืดเหมือนกันเห็นไหมลักษณะรวงของเขาก็จะรวงไม่ใหญ่ รวงไม่ใหญ่เม็ดเขาจะเล็กแต่ว่าแต่ละต้นแต่ละอย่างเขาแตกกอดีดีเด้อพี่น้องเห็นห่วงจังสิแต่ละกอเขานี่ว่าธรรมดาเด้เขาแตกกอนี่พี่น้องอืมนี่เห็นไหม ถึงเขาจะน้อยแต่ว่าเขาก็หลายต้นเด้ถึงเขาจะร่วงน้อยแต่เขาก็หลายต้นมากเลยเด้พี่น้องนี่เห็นไหม แต่ละต้นแต่ละกอของเขาค่ะพี่น้องนี่นะเขาจะเป็นเขา เขาดอ เขากลาง เป็นเขาดอค่ะพี่น้องถือว่าเป็นข้าวดอปกติข้าวดอก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ที่ร้อยยี่สิบวันเนาะแต่ว่าเขาอันนี้เขาสิเก็บเกี่ยวอยู่ที่ร้อยสามสิบวันค่ะพี่น้องเขาสิงั้นห่วงจักน้อยหันแหมนี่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 เม็ดน้อยๆจังซี่ค่ะพี่น้องนี่ ข้าวยืดพม่าเด้อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันแก่แล้วบ่ยายธรสิไปหุงให้ตู้เจ้าเบิ่งว่าเอาเม็ดน้อยๆเหียนเหียนสั้นๆจังซี่มันยืดอีหลีบ่ยายธรน่ะยังว่าเข้ามหัศจรรย์เนาะพี่น้องเอามาดำเลยค่ะงามงามงามนี่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่งามเจ้าเบิ่งแน่ พุ่นน่ะ เขาเป็นข้าวต้นไม่สูงหรอกพอดีพี่น้องเพียงดากเพียงดากนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมีอยู่สองไฮ ประมาณประมาณงานกลัวๆบ่พ่อสองงานสำเร็จยายธรดำไว้นี่นะคะพี่น้องขั้นที่ถิ่มแนวก็เสียดายดำมานี่ปีที่สามแล้วค่ะพี่น้องค่ะนำแล้วปีที่สามโปรดติดตามตอนต่อไปแล้วจะมาหุงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮ้ยมันยืดอีหลีบ่ว่าแต่ว่าผู้ใดที่ติดตามยายธรเบิ่งตะโดนแล้วก็เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะว่าอู้เขาอันนี้มันยืดอีหลีนี่ค่ะพี่น้องนี่เม็ดน้อยๆตู้เจ้าเบิ่งไว้ เม็ดน้อยๆแล้วมันก็ยืดออก ยืดได้ สามถึงสี่เท่าของเมล็ดมันก็สิยืดยืดยืดออกมาเม็ดหนึ่งยาวดิ ยาวบัดหุงว่ามันเขายาวกว่าเขามะลิเฮาพุ่นนี่พี่น้องคะเป็นตะงึดคือหยังนี่ตัวหาติดตามเบิ่งตอนต่อไปค่ะ